Tech on Time หลังๆนี้นะครับ เทคโนโลยีของนาฬิกาอัจฉริยะ หรือว่าสายรัดข้อมือวัดสุขภาพนั้นมีออกมาอย่างมากมายหลายรุ่นครับ แต่ช่วงนี้ผมมี Smart Device แบบใหม่มาฝากกันครับ BitBite คือชื่อของหูฟังชิ้นนี้ครับ โดยที่ภายในนั้นจะติดตั้งไมโครโฟนและลำโพงไว้ พร้อมทั้งทำงานร่วมกับสายรัดข้อมืออัจฉริยะได้ด้วย ประโยชน์ของเจ้า BitBite นั้นมีไว้สำหรับวัดนิสัยการรับประทานอาหาร เพื่อบอกให้คุณรู้ว่าควรลดหรือเพิ่มปริมาณอาหารที่ต้องทาน เพื่อให้มีน้ำหนักร่างกายที่พอดี หลักๆแล้วนะฮะ มันจะตรวจจับการเคี้ยวอาหารนั่นเองครับ ซึ่งผู้ใช้สามารถสั่งงานและเรียกดูข้อมูลผ่านแอปด้วยคำสั่งเสียง สำหรับการเคี้ยวอาหารนั้นสามารถบอกได้ถึงปริมาณต่อครั้งที่เราทานเข้าไป เวลาที่ใช้ในการทาน เคี้ยวน้อยครั้งก็อาจจะเป็นพวกขนมขบเคี้ยว เคี้ยวมากหน่อยก็จะเป็นอาหารพวกมื้อหลักเป็นต้นนะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้นั้นจะถูกส่งไปประมวลผลผ่านทางแอปบนสมาร์ทโฟน บอกได้ตั้งแต่ปริมาณแคลอรี่ทั้งหมดที่ทานเข้าไป สารอาหารหลัก ความเร็วเฉลี่ยในการเคี้ยวอาหาร รวมไปถึงให้คำแนะนำในการทานอาหาร BitBite นั้นเป็นโปรเจกต์ที่อยู่ในเว็บไซต์อย่าง Indiegogo นั่นเอง ส่วนราคานั้นจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้า เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองครับ Tech on Time.